จังหวัดตากรับมอบผลิตภัณฑ์นมแลคตาซอย เพื่อแจกจ่ายให้แก่ประชาชนผู้สูงอายุ ผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสค่ะ ที่จุดรับบริจาคของหน้าศาลากลางจังหวัดตากหลังเก่า นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วย นางจินนารัตน์สัมพันธรัตน์ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตาก นายวรานนท์ยิ้มมงคล รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นายสรัญยูมีทองคำ ปลัดจังหวัดตากและหัวหน้าส่วนราชการร่วมรับมอบผลิตภัณฑ์ นมแลคตาซอยจำนวน 40 แพ็ค จากผู้จัดการบริษัทแลคตาซอยจำกัดสาขาตาก เพื่อแจกจ่ายให้แก่ประชาชน ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส และส่วนหนึ่งจะได้นำไปเติมในตู้ตากปันสุข เพื่อแบ่งปันให้แก่ผู้ที่ขาดแคลน โดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก จะเป็นหน่วยงานดำเนินการแจกจ่ายให้แก่ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ต่อไป